นี่ล่ะเขาว่าปลาตายตัวเดียวเน่าเบิดข้องเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำ รวมไปถึง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับ ก่อนสิไปเข้าประเด็นขออนุญาตฝากนะครับ ช่องคนมักหมอลำนะครับ ทางเพจ Facebook และ YouTube นะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่น้องครับ ที่ผมเกริ่นมาแต่ต้นนะพี่น้องนะ ว่าปลาตายตัวเดียวเน่าเบิดข้องนะครับ รู้สึกเห็นใจนะครับ หนุ่มโจ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังปวดหัวอย่างหนักนะครับ กับทางด้านแอดมินนะครับ ผู้สิมาเฮ็ดช่องของ YouTube และเพจ Facebook เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เขาว่าเพราะคนคนเดียวเฮ็ดให้ FC มีความแตกแยก เฮ็ดให้ FC บ่อยากเข้าไปเบิ่งช่องหลักช่องใหญ่ เป็นหยังนะครับ ช่องเสี่ยนนท์ ช่องพ่อกานต์ชัย หรือขนาดช่องคนขับรถพ่อธนดลนะครับ ยังมีผู้ติดตามหลาย ยังมีผู้เบิ่ง ยังมียอดวิวหลายกว่าช่องใหญ่นะครับ อยากให้เอาตรงนี้ไปวิเคราะห์เนาะพี่น้อง ผมบ่ขอก้าวล่วงแล้วกันในการบริหารนะครับ แต่ผมในนามคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสู่ผู้สู่คนในนาม FC คนเบิ่งนะครับ อยากสนับสนุนทุกช่อง โดยเฉพาะช่องหลักช่องใหญ่ ช่องขององค์กรคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง แอดมินก็หลาย ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เอาช่องเหล่านี้ไปปรับใช้นะครับ ไปปรับปรุง ว่าเป็นหยังช่องเหล่านี้ที่ผมพูดมา ช่องเสี่ยนนท์ ช่องพ่อกานต์ชัย หรือแม้กระทั่งช่องน้องปอมแปม แม่นบ่พี่น้อง คนเขาคือเบิ่งหลายแท้ล่ะนะครับ ลองเบิ่งนะ อันนี้เป็นแค่คำแนะนำหรือนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะพี่น้องเนาะ หรือผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดลองเม้นมาพูดเม้นมาคุยกันเบิ่งพี่น้องนะครับ ตอนนี้คือหนุ่มโจประกาศหานะครับ พร้อมนะครับ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นเงินเดือน ค่าคอมมิชชั่น พร้อมที่จะให้เต็มที่นะครับ กับคนที่เข้ามาใหม่ ที่สามารถสร้าง ที่สามารถเฮ็ดได้แบบที่ต้องการ ว่าซั่นเถาะ ขอย้อนอดีตนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่แรกมาเนาะ บ่ว่าสิเป็นตั้งแต่หนุ่มโจสร้างช่องมาแรกๆนะครับ คือการเฮ็ดคอนเทนต์นะพี่น้อง ผมต้องพูดคำนี้ เท่าทุกมื้อนี้นะครับ หนุ่มโจก็ยังได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์ เพราะอิหยังวะติ เพราะตั้งแต่มื้อแรกที่หนุ่มโจเริ่มเฮ็ด หนุ่มโจเริ่มสร้างเองผู้เดียว ผมพูดได้เต็มปาก เพราะผมเบิ่งหนุ่มโจมาตั้งแต่พุ้นพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นลงไฮ่ลงนา จับปลาจับปู ไปเล่นบั้งไฟ พาพ่อแหลมเฮ็ดคอนเทนต์มาสระว่ายน้ำ ไปญี่ปุ่น ผมเบิ่งมาเบิดแล้วพี่น้อง จนมาติดโควิด พอมาติดโควิด มีอิหยังคอนเทนต์เพิ่น เล่นบั้งไฟ พาแมวล่าเฮ็ดคลิปออกรายการแมวล่านะครับ จนมาเป็นว่าหมอลำออนไลน์นะครับ หมอลำออนไลน์ หลังจากนั้นมาก็มีมาเรื่อยๆ คอนเทนต์ทั้งนั้น จนถึงอุ๋งอิ๋งเข้ามานะครับ มาถ่ายเบื้องหลังบาดนี้ พออุ๋งอิ๋งเข้ามามีคอนเทนต์เกี่ยวกับของอุ๋งอิ๋งตั้งแต่นั้นมานะครับ ตั้งแต่คอนเทนต์อุ๋งอิ๋งจบนะครับ ผมสามารถพูดได้เลยว่าบ่มีคอนเทนต์อีกเลยพี่น้องนะครับ นอกนั้นมาคือสบายแฮงนะครับ ถ่ายแต่อุ๋งอิ๋งอย่างเดียว หรือไผสิเถียงผม ไผสิปฏิเสธนะครับ ว่ามันมีคอนเทนต์นอกเหนือจากนี้ บ่มีเลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงที่เราต้องเว้า หลังจากนั้นมาทุกคนถ่ายอุ๋งอิ๋ง ช่องที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งนะครับ ลูกสาวหล่านะครับ ขออภัย ขอโทษครับ ลูกสาวกก ลูกสาวคนโตนี่ครับ ทุกคนที่ถ่ายยอดวิวปังๆ บ่ว่าสิเป็นการไลฟ์สด บ่ว่าสิเป็นถ่ายเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ แค่ไปถ่ายรอบบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีคนเบิ่งคนแยงพี่น้อง อันนี้คือความจริงที่เราต้องพูดต้องเว้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ปรับทัศนคติ อยากให้ปรับแนวในการถ่ายนะครับ เพราะคนส่วนมากเขาอยากเห็นอิหยัง เราต้องนำเสนอส่วนนั้น แม่นบ่พี่น้องนะครับ คนส่วนมากเขาอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋ง เราต้องมีคนคนหนึ่งที่จะติดตามอุ๋งอิ๋ง ไปถ่ายอุ๋งอิ๋งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ซึ่งถามว่าช่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริงเพจเดียว เพจนั่นน่ะ สามารถได้บ่ ได้ แต่พี่หมอนอิงเพิ่นก็ต้องพักผ่อนแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นสิถ่ายได้เฉพาะตอนที่ทำงาน ตื่นมาทำงานตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นมาบ่มีคนถ่ายช่องนั้น บ่มีคนติดตามอุ๋งอิ๋ง ยอดวิวบ่ขึ้น อันนี้ผมแค่นำเสนอเนาะ อยากให้ไปปรับใช้นะครับ คนหนึ่งถ่าย คนหนึ่งเฮ็ดคลิป เฮ็ดปก ผมว่ามันน่าสิโอเคเนาะพี่น้อง ถ่ายแล้วเซฟไว้ไสนะครับ Google นะครับ เซฟเข้า Google ไว้นะครับ ไปดึงออกมา มาตัด คนตัด ผมว่ามันน่าสิโอเคกว่านะครับ อันนี้แค่เป็นเพียงความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับพี่น้อง แล้วอันใดที่มันเป็นลบๆ อยู่ตอนเนี้ยนะครับ บ่ต้องมาโพสต์ บ่ต้องมานำเสนอในตรงนั้นดีกว่านะครับ เพราะอิหยังวะติ พอ FC พอพ่อๆ แม่ๆ เนี่ย เห็นว่ามันเป็นลบแล้วอะ เขาก็บ่อยากติดตาม บ่อยากเบิ่ง เพราะฉะนั้นอิหยังก็อย่านะครับ โพสต์ไปแล้ว มันบ่ดีต่อองค์กร อย่าโพสต์ดีกว่า ตัดปัญหาเลย คือบ่ต้องไปตอบโต้อิหยังทั้งสิ้นแค่นั้น บ่พอใจก็บล็อกไป แม่นบ่พี่น้อง ในส่วนนี้ผมคิดแบบนี้นะ แต่ผมบ่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่าหรือจั่งใดนะครับ แค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนน้อยๆ ส่วนหนึ่งเนาะ เฮาก็เป็นคนนอก บ่สามารถไปก้าวก่ายในตรงนั้นนะครับ แต่ผมในนาม FC คนหนึ่งนี่ผมอยากให้นะครับ ให้แอดมินที่เข้ามาใหม่ กับแอดมินที่อยู่ปัจจุบัน ให้ย้อนไปเบิ่งก่อนที่สิมาฮอดมื้อนี้ หนุ่มโจเพิ่นเหนื่อยส่ำใดพี่น้อง เพิ่นสร้าง เพิ่นแปลง เพิ่นบุกเบิกมาจนฮอดมื้อนี้ มาฮอดมื้อสบายมื้อนี้ ผมเว้าได้เลยว่ามื้อนี้สบายแฮงนะครับ แอดมินเข้ามาทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในสาวน้อยตอนนี้คือสบาย มีรถตู้นะครับ เมื่อก่อนรถบัสบ่มีแอร์นะครับ หนุ่มโจไปคนเดียวถือโทรศัพท์ถ่าย ไปหม่องใดก็ถ่าย ว่าสิเข้าห้องน้ำห้องในก็ถ่ายพี่น้อง ก่อนสิมาฮอดมื้อนี้นะครับ อยากให้ย้อนไปเบิ่งอดีตนะครับ หลายคนบ่เห็นตอนนั้น เพราะหลายคนเพิ่งมาติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่งมาเห็นอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนที่อุ๋งอิ๋งเข้ามา แม่นบ่พี่น้อง ผมเชื่อว่าตอนนี้ 50% ของคนติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาพร้อมอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และหลายคนมาหลังอีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้ามาติดตามเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การนำเสนอการเฮ็ดคอนเทนต์ เจ้าต้องมุ่งเน้นไปที่คนที่ FC เข้ามาติดตาม บ่แม่นเน้นไปที่คนที่เจ้าอยากดันอยากผลักนะครับ อันนั้นแม่นอยู่ เฮาสามารถที่จะไปถ่าย มีอีกคนหนึ่งไปถ่ายโดยรอบ แม่นบ่พี่น้อง ไปถ่ายภายในองค์กรโดยรอบ เบื้องหลังเบื้องหน้าตรงนั้นแม่นอยู่ แต่ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับ ที่ตามอุ๋งอิ๋ง ถ้าเจ้าอยากเฮ็ดให้ยอดวิวปังคือเก่านะครับ อันนี้คือแนวคิดของผม ความคิดของผมเท่านั้นนะพี่น้องนะ ถ้าผมผิดพลาดประการใด เว้าบ่ถูกใจไผ ผมขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมกล่าวคือบ่น้อยก็หลาย ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็อยากให้เอาไปปรับใช้แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตาม ที่รับชมในคลิปนี้ ถ้าเห็นว่ามันดีมีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ออกไปครับผม ขอบพระคุณครับ